สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Whisperer ประจำเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็น อี พี สุดท้ายสำหรับตัวรายการ Daily Whisperer นะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟังกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็สำหรับประเด็นก็ยังมีเป็น สอง ประเด็นอัดแน่นเหมือนเช่นเคยนะครับ ประเด็นแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว เจอโรม พาวเวล นะครับ ที่โฟกัสค่อนข้างเปลี่ยน แล้วก็กระทบกับส่วนของหลายๆตลาดหุ้นทั่วโลก แล้วก็หลายๆสินทรัพย์เช่นเดียวกันนะครับ อีกข่าวนึงก็จะเป็นในส่วนของตัวธนาคารกลางจีนนะครับ มีการ เพิ่มตัวอัตราดอกเบี้ยสำหรับการสินเชื่อกู้บ้านนะครับ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จริงก็ค่อนข้างกระตุ้นมากมายหลากหลายมาตรการนะครับ ก็เลยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะขอหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ไปกันที่การสรุปภาพรวมตลาดนะครับ ก็ในส่วนของตัวตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แฟลตแฟลต นะครับ ดาวโจนส์ก็บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ NASDAQ ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ ก็จริงภาพส่วนใหญ่ลงจะเห็นเป็นการปรับลง เพราะว่าด้วย เฟดที่มีการลดดอกเบี้ยลง ยี่สิบห้า basis point ตามคาด แต่ว่าในเชิงของ Outlook เองเนี่ย ปีหน้าก็มองเรื่องการคัดดอกเบี้ยที่น้อยลงในปีหน้านะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ คงมีมาเล่าให้ฟังกันในสไลด์ถัดไปนะครับ มุมมองค่อนข้าง กังวลในส่วนของตัว inflation แล้วก็ ภาพของตัวตลาดแรงงานที่ดูมีความ ซอฟต์ลงนะครับ ในส่วนของตัวตลาดหุ้นอื่นๆ ก็เลยมีการเทขายทำกำไรตามตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ หลังจากตัวเฟดมีแนวโน้มแบบนี้นะครับ ที่ลงหนักสุดเห็นจะเป็นตัว Set Index ของไทยนะครับ ที่ก็ยังคงเป็นต่างชาติเทขายอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ เป็นภาพของความ ของของหุ้นรายเฉพาะตัวแล้วกันนะครับ ที่ทำให้ตัวต่างชาติเนี่ยอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวหุ้นไทยน้อยลงด้วย ก็เลยทำให้มีการเทขายทำกำไรออกมานะครับ ตลาดหุ้นยุโรปเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกที่มีการเทขายลงมานะครับ ด้วย ด้วย ด้วยตัวเฟดนี่แหละนะครับ ส่วน bond yield นะครับ จะเห็นว่า bond yield สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นมาเป็น สี่จุดห้าห้า นะครับ เป็นจุดสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือนก็มาจากท่าทีนี้แหละที่ ทำให้ในส่วนของตัว bond yield มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เพราะความกังวลของเงินเฟ้อก็เลยทำให้ตัว bond yield เนี่ยมีการเร่งตัวขึ้น นะครับ bond yield สิบ ปีไทยอยู่ที่ สองจุดสองสี่ นะครับ ตัวน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบ แถวแถว เจ็ดสิบ นะครับ ก็ ในในส่วนของตัวภาพเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเงินดอลลาร์มีการแข็งค่านะครับ ทำให้ตัว ตัว commodity ที่เป็นดอลลาร์ denominate เนี่ยทำมีมีความกดดันลงมานะครับ ในขณะที่ทองก็อยู่แถวแถวสองเกือบเกือบ สองพันหกร้อย ดอลลาร์ per ounce นะครับ ไปกันที่ข่าวแรกนะครับ ในส่วนของตัว เมื่อกี้ที่เกริ่นให้ฟังนะครับว่าทางเฟดนะครับก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ลงมาสามครั้งติดต่อกันในรอบปีนี้นะครับก็ มีการปรับลดดอกเบี้ยลงมา ยี่สิบห้า basis point อยู่ที่ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในภาพของการปรับลงเนี่ย ก็ ยังดูมีความ concern ในส่วนของตัวเงินเฟ้อนะครับที่ออกมายังสูงกว่าเป้าที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูในตัว dot plot นะครับจะเห็นว่าภาพของปีหน้าเนี่ยถ้าถ้าเห็นว่าสีเหลืองไปกองตรงไหนกันเยอะๆเนี่ยนั่นแปลว่า ตัวคณะกรรมการของเฟดมองว่าดอกเบี้ยนโยบายในสิ้นปีหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นนะครับดังนั้นก็จะเห็นว่าจาก สี่จุดสองห้า เนี่ย จะลงมาอยู่ในระดับสักประมาณ สามจุดเจ็ดห้า แปลว่าลงแค่สองครั้งนะครับในปีหน้าเดิมทีเดียวเราได้ยินว่าลด จากหกนะครับก่อนที่ทรัมป์จะเข้ามา พอทรัมป์เข้ามาตลาดคิดว่าลดสี่นะครับตอนนี้เหลือลดเพียงแค่สองครั้งเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น sentiment ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าดูเนี่ยในภาพของเงินเฟ้อปีนี้มองว่าจะอยู่ สองจุดสี่ นะครับก็ถ้า ภาพเนี่ยมันคือสูงกว่าคาดการเดิมในเดือนกันยาที่ สองจุดหนึ่ง ขึ้นมาพอสมควรนะครับปี หน้ายังไม่คิดว่าจะบรรลุตัวเงินเฟ้อเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงเห็นถึงปีในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นไกลมากกว่าเงินเฟ้อจะลงมาถึงเป้าหมายได้นะครับการปรับลดดอกเบี้ยในอนาคตก็แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับการคุมอัตราเงินเฟ้อซึ่งคงไม่เห็นในปีสองปีมันก็เลยทำให้ตลาดมีการตอบรับค่อนข้างรุนแรงนะครับตัวบอนด์ยิลด์เพิ่มขึ้นแล้วตัวตลาดหุ้นปรับตัวลดลงแล้วก็ตัวเงินดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้น ค่อนข้างมากนะครับเป็นจุดสูงสุดในรอบกว่าสองปีนะก็เป็น react ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับท่าทีนี้มันค่อนข้าง ที่จะกระทบกับหลากหลายสินทรัพย์นะครับ ไปกันที่อีกข่าวหนึ่งนะครับในส่วนของตัวธนาคารกลางจีนนะครับก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ตัว สินเชื่อบ้านสำหรับคนที่ซื้อบ้านครั้งแรกขึ้นมาเป็น สามจุดศูนย์แปด นะครับในชาร์ตด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นการหักหัวขึ้นครั้งแรกในรอบสามปี นะครับก็ ท่ามกลางตัวภาวะอสังหาริมทรัพย์ที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าตัว จีนเนี่ยตลาดกลุ่มนี้ยังค่อนข้างเป็นอะไรที่น่ากังวลพอสมควรนะครับก็เลยมีการปรับตัวดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านเนี้ยขึ้นมา ครับเพราะอีกส่วนหนึ่งก็การปรับลดลงมาแบบนี้ทำให้ตัว นิม หรือ Net Interest Margin อัตราดอกเบี้ยสุทธิที่เป็นส่วนต่างเนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสาม ในเดือนกันยายนนะครับก็จริงๆระดับเหมาะสมคือ หนึ่งจุดแปด เพราะนั้นต่ำกว่าค่อนข้างเยอะก็เลยเป็น move ที่ทำให้ตัวธนาคารกลางจีนเนี่ยเขามีการปรับตัวดอกเบี้ยในส่วนของตัวสินเชื่อบ้านขึ้นมานะครับให้ตัวส่วนที่เป็นรายได้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา ชดเชยกับในส่วนของตัว cost of fund ที่อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ นะครับตัวหนี้เสียก็ของจีนตอนนี้อยู่ในระดับสักประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านหยวนก็ยังเป็นภาพที่ค่อนข้างน่ากังวลอยู่นะครับตัว มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่เราเห็นว่า ทางทางการจีนเนี่ยมีการใส่เข้าไปก็อาจจะเพิ่มในส่วนของตัวยอดขายได้บ้างแต่ว่าในเชิงของตัวราคาบ้านเนี่ยยังคงลดลงนะครับ demand ตัวบ้านเนี่ยมันยังไม่ค่อยกลับมาทำให้ตัวธนาคารต้องมีการปรับตัวขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะรักษาในส่วนของตัวความสามารถในการทำกำไรนะครับเพราะว่าการลดดอกเบี้ยไม่มีประโยชน์กับในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ในมุมของตัวธนาคารนะครับก็ แล้วก็ในส่วนของตัวมันจะมี pressure บางอย่างของทางภาครัฐของจีนที่อยากจะให้ปล่อยสินเชื่อในอัตราที่ต่ำเพื่อที่จะจูงใจให้คนเนี่ย มากู้ซื้อบ้านมากขึ้นแต่ภาพตรงนี้มันยังไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น move ที่เราเห็นมีการปรับตัวขึ้นเพื่อ save ในส่วนของตัวความสามารถในการทำกำไรของธนาคารขึ้นมานะครับ การขึ้นตรงนี้ก็ มันควบคู่กับความต้องการอสังหาที่อ่อนแอแล้วก็ตัวกำไรธนาคารที่ลดลงอาจจะเป็นในส่วนของตัวอุปสรรคในจีนที่ ต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อาจจะจำกัดความสามารถธนาคารกลางในการลดดอกเบี้ยแหละก็ก็ในส่วนของตัวฟื้นฟูภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายนะครับจีนยังคงเป็นประเทศที่มีความท้าทายเต็มไปหมดในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น การลงทุนในปีหน้าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่สหรัฐหรือจีนหรือในส่วนของตัวประเทศอื่นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความท้าทายในการลงทุนมากขึ้น นะครับก็สุดท้ายอยากจะฝากไว้ว่า ข่าวสารการลงทุนนะครับเป็นสิ่งที่ นักลงทุนควรจะติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับก็รายการวันนี้คงมีประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดในช่วงที่ผ่านมาก็ขออนุญาตขออภัยไว้ณที่นี้แล้วก็ขออนุญาต Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ทุกท่านนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ